หนูดีมาแล้วจ้า
มาพี่ดี
วันนี้เรามาขุดทราย
ใช่แล้วเรามาขุดทราย นี่ โอ้โห ขุนเขามาขุดทรายกันไหมอ่ะหนูดีขุดทรายลูก ปึ๊บ ไหนขุดดูสิ โอ้มันจะเจออะไรไหมเนี่ย
หนูได้แล้ว
ได้อะไรอ่ะพี่หมิง
หนูได้ใส่
โอ้ได้แต่ทราย เจอไหมพี่ดี
ไม่ ไม่เจอของอะไรเลยอ่ะ
ไม่เจออะไรเลยใช่ไหม อุ้ยพี่ดีเป็นยังไงเป็นยังไง
มืออะไรอ่ะมืออะไรอ่ะ
ไหนไหน เฮ้ย พี่ดี หยุดก่อนหยุดก่อน
เดี๋ยวหนูดึงขึ้นมา
เฮ้ย นี่มัน มันไม่ใช่มือนะ แต่มันเป็น มันเป็นอะไรพี่ดี
เหมือนนิ้วอ่ะ
เหมือนนิ้วเหรอ เฮ้ย
เหมือนนิ้วแบบที่ขาดออกมาเลยอ่ะ
นิ้วพี่ดีหรือเปล่าไหน ไหนพี่ดียกดูซิมีกี่นิ้ว
ถ้างั้นหนูจะมาขุดได้ไงล่ะมี
เอ้าก็ไม่รู้นะว่าขุดไปขุดมา ขุดนิ้วตัวเอง พี่หมิง ไหนนิ้วครบไหมเนี่ย เอ้า นิ้ว แล้วนิ้วใครเนี่ย นิ้วพี่ดีก็ไม่ใช่ พี่หมิงก็ไม่ใช่ มีอะไรไหมอะพี่หมิง เฮ้ย เจออะไร เฮ้ย อะไรเนี่ย
เจออีกแล้ว
เฮ้ย ตอนนี้หมิงหมิงก็เจอเล็บอีกแล้ว พี่ดีก็เจอ เฮ้ย อุ้ยหมิงหมิง พี่ดี นี่มันนิ้วใครเนี่ย ดูสิ มันเหมือนมันเหมือนนิ้วคนเลย
เนี่ยหนูยังครบอยู่เลย
นั่นน่ะสิ อุ้ยมามีว่ามันแปลกๆแล้วนะ ทำไมทรายที่นี่อ่ะ
มีแต่เจอนิ้วอ่ะ
ขุดมาก็เจอนิ้วอ่ะ
เหมือนนิ้วขาดเลยนี่
มันนิ้วใครก็ไม่รู้
นี่ดูนี่
วันนี้มันวันฮาโลวีนหรือเปล่า
วันฮาโลวีนอีกแล้วเหรอพี่ดี
แต่เขาบอกว่าวันสามสิบเจ็ดไม่ใช่
อุ้ยอุ้ยน่ากลัวมากเลยอ่ะ
อันนี้ก็มีกระดูกด้วย
ถ้าอย่างนั้นน่ะ เราลองไปขุดตรงที่อื่นดูดีไหมพี่ดี
เฮ้ยมี
อะไร คืออะไร
รูปยิ้มไง
รูปยิ้มคืออะไรพี่ดี ขุนเขา ขุนเขาก็จะขุดเหมือนกันเหรอเนี่ย เจออะไรไหม เฮ้ย เจอไหมเฮ้ย เหมือนจะเจออะไรแล้วอะทุกคน โอ้โห โอ้โห ไหนอะ เฮ้ย อะไรเนี่ย คุณ เฮ้ย คุณเขาเจออะไร เฮ้ย มันคืออะไรคุณ
ข้อหนึ่ง
โอ้ยมันเป็นนิ้วจริงด้วยคุณ แล้วมันก็มีแหวนด้วยเนี่ยคุณดูสิ
หรือว่าเราต้องนำมากรอบประกอบกันแบบนี้
ใช่ใช่ถ้าอย่างนั้นน่ะเราต้องหาตามหานิ้วแล้วเอามาประกอบกันเราก็จะได้รู้ว่ามันเป็นนิ้วใคร
ฝั่งนี้หนูว่ามันน่าจะมีอีกหน้าเลยแน่เลย
เฮ้ยมีอีกเหรอ
หรือว่าฝั่งนู้น
ไหนไหน เฮ้ย นี่ไงนี่ไงพี่ดีขุดเจออีกแล้วเดี๋ยวนะพี่ดี เฮ้ย มันเป็นนิ้วจริงด้วย ดูสิมีกี่นิ้วไหนวางไว้สิ อันนี้ต้องเป็นนิ้ว
สี่นิ้ว
อันนี้ต้องเป็นนิ้วโป้งอ่านี่
สี่นิ้วแล้วค่ะ
อันนี้นิ้วก้อยเดี๋ยวมามิวางให้นะนี่ต้องเรียงเรียงก่อน
นิ้วป้อน
นิ้วโป้ง
นิ้วชี้
นิ้วก้อย นิ้วนาง
นิ้วชี้
เฮ้ยเฮ้ย มันหายไปนิ้วนึงอ่ะ
แต่หนูว่ามันเป็นแบบระแวงมากเลย
ดูสิ
มีตั้ง
มันหายไปนิ้วนึงอ่ะพี่หมิง มันจะมีอีกเหรอ มีไหมคุณ ไม่มี เอ๊ะมันไม่มีหรอกคุณ เฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ย แอบอยู่ตรงนั้นน่ะ
หนูเห็นมีใบหน้าแบบสีสีเขียวอะตาถลนด้วย
แบบนั้นหรือเปล่าพี่หมิง
ใช่ ค่ะ
เฮ้ย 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 เฮ้ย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  ดีเฮ้ยซอมบี้ซอมบี้แน่ๆเฮ้ยดีเร็ว รีบหนีเร็วดี หนีหนีพี่ดีเร็วๆพี่ดี
คือไซเดอร์
ออกไปเร็วเร็วคุณเร็วๆเฮ้ยน่ากลัวเฮ้ยดูสิ ผีซอมบี้มาอยู่อะไรแถวนี้อ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
ใจเย็นๆ
อะไรอะไรเฮ้ย โอ้ พี่ดีเป็นไงบ้าง
เอ้ยเขายังชั่วนี่เต้เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันไป
เฮ้ย ซอมบี้ซอมบี้ตามมาหรือเปล่า อะไรนะ
มาแล้ว
เฮ้ยซอมบี้ตามมา
เออบอล
เฮ้ย
มันแตกหมดเลย
พี่นายไปอยู่โอ้ยซอมบี้ไอ้ เร็วหนีเร็วเฮ้ยเฮ้ยน้องนาย เฮ้ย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 ช่วยน้องนายก่อนเร็วช่วยน้องนายก่อนเฮ้ยไปเร็วพี่นายวิ่งวิ่งวิ่งออกจากตรงนี้เฮ้ย
เฮ้ยสายบุญป่า
เฮ้ย นู่นซอมบี้อยู่นู่นแล้วอะ
สายบุญสูตร
เฮ้ย ซอมบี้ น่ากลัวจังเลยดูสิเฮ้ยถ้าอย่างนั้นน่ะต้องให้เด็กๆไปหลบแล้วเฮ้ย เด็กๆเด็กๆหลบก่อนหลบก่อนอุ้ยน่ากลัวมากเลยพี่ดีลงมาลงมาพี่หมิงพี่นายนั่งลงนั่งลงเฮ้ยน่ากลัวมากเลยอ่ะเมื่อกี้ขุนเขาขุนเขาเข้ามา
หิวน้ำอ่ะ
ดูสิเราอ่ะวิ่งหนีซอมบี้อ่ะมันเข้ามาอยู่ในสวนสนุกได้ไง
พี่นาหาย พี่นาหาย เดี๋ยวหนูแอบไปดูก่อนนะ
ไปพี่หมิงแอบไปดูเฮ้ยน่ากลัวพี่ดีพร้อมหน่อยเดี๋ยวซอมบี้มา เฮ้ยไปไปไปพี่หมิงขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยเฮ้ยน้องนายเร็วน้องนายนี่นี่ดีหลบอยู่ตรงนี้ เฮ้ยไปไปค่อยๆขึ้น ตรงไหนหรอชั้นสองหรออ่ะไปไปไปชั้นสองชั้นสอง
เราต้องแอบดู เราต้องอยู่นี่
หลบหลบหลบกัน
อันนี้ชั้นสองอันนี้ชั้นสาม
เออเอาชั้นสามหรอ
อันนี้ชั้นนี้
อ่ะตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
ชั้นสองอันนี้ชั้นสามอันนี้ชั้น
นี่เราหลบอยู่ตรงนี้แหละพี่นายพี่นาย
ตรงนี้ตรงนี้
อุ้ยหลบหลบหลบพี่ดี น่ากลัวมากเลยไหนเช็คชื่อก่อนนะอ่ะ พี่ดีถูกต้องไหม
อืม
มิงมิง
ถูกต้องค่ะ
ขุนเขา
ถูกต้อง เอ
เฮ้ยเอ้าพี่นายไปไหนอะ
อ รู้ไง
เฮ้ยหรือว่านี่คนนี้เป็นพี่นายเหรอ
ไม่ใช่
เฮ้ย
แต่ตาเขาหล่นนะ
เฮ้ย โอ้ใช่หน้าแปลกๆอ่ะ
ไปดีกว่า
เอ้ามิงมิงไปเฉยเลย
ผีไง
เฮ้ย ผีซอมบี้ อ้า อุ้ยน่ากลัวมากเลยอ่ะพี่ดี
แต่เดี๋ยวนะ
อะไรมิงมิง
เขามาตามเอานิ้วหรือเปล่า
ตามเอานิ้ว เฮ้ยนิ้วนี่เหรออุ้ยใช่ใช่หรือว่าเขามาตามเอานิ้วเขาหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยนี่ไง เขาอยู่ตรงนั้น
เจ็บหยาบหยาบหยาบ
เดี๋ยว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 ก่อน เฮ้ยพี่ดีจริงๆด้วยทำไมมันงอหมดพี่ดีจริงๆด้วยดูสินิ้วนิ้วเขามีอยู่แค่หนึ่งนิ้ว
ฮะ
เฮ้ยใช่ไหม
นี่มันนิ้วของฉันนี่นะ
เฮ้ยเขามาตามเอานิ้วจริงด้วยพี่ดีอ่ะเอาใส่ตะกร้าไปเลยนะเนี่ยนิ้วเธอใช่ไหม
โอ้ โอ้ใช่แล้วใช่แล้ว
โอ้ย
ฉันมาตามหานิ้วของฉันตั้งนานแล้วเนี่ย
แล้วทำไมผีพูดได้
ผีสมัยใหม่อ่ะพี่ดีผีสมัยใหม่พูดได้
ใช่ ใช่
โอ้โหสรุปแล้วก็มาตามเอานิ้วใช่ไหม
โอ้นี่นี่ตามหานิ้วตั้งนานแล้วเนี่ย
เฮ้ย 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 จริงๆด้วย
ต่อนิ้วต่อนิ้วต่อนิ้ว
เดี๋ยวต่อ
อ่ะใคร
ต่อนิ้ว
ให้
จะต่อนิ้วให้ผีอ่ะพี่ดีต่อนิ้ว
ให้หน่อยต่อนิ้วให้หน่อย
อันนี้นิ้วโป้ง
ให้ผี อันนี้เอานิ้วโป้งมีแล้ว
นิ้วโป้งมีแล้วนิ้วโป้งมีแล้ว ขอขอนิ้วกลางขอนิ้วกลาง
นี่
เฮ้ย
ตึ๊บ
ปึ๊บ
เฮ้ย
ปุ๊
แล้วก็อันนิ้ว
บ
เฮ้ยจริงด้วย
ก้อยนิ้วก้อย
อันนี้นิ้วก้อยใช่ไหม เฮ้ยปุ๊บปุ๊บโอ้ยากอ่ะ <laughs> นิ้วกลางก่อนได้ไหม
เอานิ้วนางก่อนเอานิ้วนางก่อน
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยปุ๊บ
เอ้ยเอานิ้วอีกนิ้วหนึ่งนิ้วก้อย
นี่นี่นี่
ฮะ
ตึ๊บ
เอาอันนี้มันนิ้วนาง เฮ้ยปุ๊บ
เฮ้ยจริงๆด้วยโอ้โหสรุปมือซอมบี้ก็ครบแล้วนะเนี่ยพี่ดีโอ้โหพี่ดีดีนะเนี่ยที่เราอะรู้ว่าที่เราช่วยซอมบี้ใช่ไหมใช่แล้วโอ้โห
ใช่ โอ้
ขอบคุณหรือยังเนี่ยซอมบี้
ขอบคุณ ขอบคุณมากเลยนะเนี่ยที่ช่วยตามหานิ้วให้ฉันเนี่ย
โอ้โห
ไม่งั้นนะ ทำงานไม่ได้เลยวันฮาโลวีน
อ๋อต้องเอาไปแจกขนมให้เด็กๆใช่ไหม
ใช่ ต้องไปแจกอ้ายนิ้วหายนิ้วหนึ่ง มีสามนิ้วอ่ะ เฮ้ย
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรซอมบี้เดี๋ยวเราจะช่วยหานะโอเคพี่ดีสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่การแสดงนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆ
นี่
ถ้าเพื่อนเพื่อนผีไม่มี ผีไม่รู้นะคะว่ามีจริงไหม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจพวกเราในคลิปต่อไปด้วยนะคะก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องหนูดีทีวีช่องขุนเขาทีวีช่องโอนายช็อตแล้วก็ช่อง
อามิงมิงทีวีด้วยนะคะ
ช่องโกนายช็อต
โอเคคลิปนี้ไปแล้วนะบุยบุ
ไปเล่นไปเล่นกันนะ
ย